โห อันนี้ผม ไม่ได้ตั้งใจจะมาคลิปนะครับทุกคน แต่ว่าพอดีว่ารู้สึกว่า กำลังมันกำลังนัวเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าศึกดวลเดือดอะไร ผมเข้ามาผมก็เลยกดอัดคลิปหน่อยแตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่ง จังหวะนี้โอ้ลูฟี่ก็มาพกก็มี เอาว่ะ ใครเป็นใครอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมเข้ามาเจอก็เลยแบบว่าเอาซะหน่อยนะอัดคลิประหว่างลูกเซิร์ฟ war กันเนี่ยซะหน่อยนะครับผมเอา โอเค โอ้ ดูนะครับโอ้ยนัวเนียนัวเนียเลย แก๊งไหนกับแก๊งไหนวะเนี่ยซัดกันยับเลย ส่วนใหญ่จะใช้เป็นลูฟี่นะครับ เหมือนจะมีปืนพกด้วยหนึ่งกระบอกว่ามีไคโดด้วยนะมีไคโดด้วย เว้ย มันรู้ราคาตลอดเลย เหมือนปืนพกใครใช้ปืนพกนะ ปืนพกอยู่ข้างในห้องนี่นะครับ
ไม่ได้ยิงผมมาดีครับผมมาดี
เอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ยิงผมมาดี
เอาเมื่อกี้ยังไม่ยิงกันทีนี้ยิงกันสรุปยังไง เอาแล้วเอาแล้ว โคตรมันนะครับเซิร์ฟนี้ บอกเลยนัวจัดจัด นัวจัดจัด ศึกดวลเดือด แก๊งไหนกับแก๊งไหนที่ผมไม่รู้นะใครที่มาดูแล้วมีตัวเองอยู่ในนี้ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะว่า เป็นอะไรกันนะครับทำไมมันนัวอย่างนี้นะเหมือนจะแตกกันไปหลายคนแล้วนะก่อนหน้านี้แบบว่า ก่อนหน้านี้แบบว่ามีเยอะกว่านี้นะครับผมเหมือนจะแก๊งปืนพกชนะไหม เหลือแต่แก๊งปืนพกทั้งนั้นเลยนะครับ
เช่าตัวละครครับ
โอเคโอ้ยจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอหรือไง
โอ้ย
เหมือนจะจบแล้วนะครับ เหมือนเป็นแก๊งปืนพกชนะนะฮะ โอ้โหยังเอาอะโคตรหนัวโคตรมันอะเมื่อกี้ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเขายังไม่ขึ้นกันไปอีกนะครับโหคนอย่างเยอะเลยอะ ดูดิ
รับโดเนทของในคลังครับ
รับโดเนทของ
รับ donate ของในคลังครับ
เฮ้ยตัวลูฟี่รักคือลูฟี่ดิตัวลูฟี่รักคือลูฟี่เหรอ
โห ดู kill feed ขึ้นนะครับยังขึ้นไม่เสร็จเลยอะ kill feed มันขึ้นช้าใช่ไหม
ผมไม่ได้
ดูดิทางขวา นัวจัดๆนะครับ
รู้จักว่าผมไม่ได้สไปเดอร์แมนครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอันนี้ก็มากดอัดคลิปสั้นๆให้ดูนะฮะ อันนี้เป็น safe zone นะครับผมไม่ได้ไปดูใน PVP ไม่ได้ไปดูฟาร์มนะครับ
กูจะเช่าตัวละคร
ก็จะยิงกันประมาณนี้
ได้ไคโด
เซิร์ฟเวอร์ก็ยิงกันตายไม่ยากนะครับผม
100
เห็นแบบนี้คือมันตายไม่ยากนะฮะ เข้าหัว30เมตรเอาแล้วเอาแล้วเอาเรียบร้อยโอ้ยลูฟี่แตกจังหวะนี้ยังไงโอ้โหลูฟี่แตกไม่รู้ว่าใครดูดได้นะปืนพกออกมาช่วยเพื่อนเหมือนตัวลูฟี่นี่จะเป็นพวกเดียวกันกับ ปืนพกหรือเปล่านะครับเพื่อนแตกไปอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเอายังไงยังไง
ฮัลโหลครับคุณลูฟี่ครับคุณลู
ดูเดือดดูเดือดดูเดือดพูดพลาดพูดพลาด โอ้โหขึ้นไปแล้วเริ่มขึ้นไปแล้ว
ตำรวจได้เหรอ
เอาละเอาละเริ่มขึ้นแล้วนะฮะเริ่มขึ้นแล้ว เอาแล้วดันมาแล้ว <coughs> ปืนอะไรวะน่ะ ฮิเซนนะครับ มีปืนส่วนใหญ่จะใช้เป็นลูฟี่กันนะครับมาตรฐาน โอ้โหนัวนัวรอบนี้นัวชั้นหนึ่งว่ะ รอบนี้นัวชั้นหนึ่งว่ะ
แตกแน่แตกแน่
โอ้มันไม่เห็น
เอ้ย
โอ้โห ผมอยากจะแบบให้เห็นมุมมองแบบ ไม่มีตึกมากๆเลยนะ อันนี้มันมีกำแพงบังก็เลยแบบ ต้อง ไปมาซะหน่อยบินไปบินมาบางคนอาจจะเวียนหัวนะก็ต้องขออภัยด้วย
นะ
เอาวะ อุ้ยเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับเซตกัญชานะฮาวเปงเข้าในดง
ของว่าเฮ้ยของ
สุดยอดอาวุธ
ไปหาตีครับ
จบยัง คือยิงกันไม่สิ้นไม่สุดอะบอกให้ โคตรมันนะครับนะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละนะครับเขาก็จะยิงกันต่อไปส่วนผมก็จะเป็น แอดมินที่ดีนะครับคอยเฝ้าสังเกตการดูแลลูกเซิร์ฟนะครับอยู่อย่างนี้ เรื่อยไปนะครับผมใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดนะครับแล้วก็กลุ่มเข้ากลุ่มมาด้วยนะโอเคเซิร์ฟเวอร์นี้ก็แนวฟาร์มหาของโหดๆมายิงเล่นกันนะครับผมบอกเลยว่าสายฟรีเล่นได้สายฟาร์มร้องว้าวนะครับผมเพราะว่าของโหดๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมก็มีเล่นนะครับ การันตีเลยนะถามใครก็ได้ที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ บอกเลยว่า แจ่มนะครับเซิร์ฟเวอร์แบบเนี้ยแบบเซิร์ฟไทยบ้านเนี่ยหายากนะครับที่จะให้ของฟาร์มเนี่ยโหดโหดกว่าของเติมเนี่ย แล้วก็มีการขายของกันแบบว่า
วอเนี่ยเพื่อน
เห็นปะ
ไม่ได้
พูดถึงก็มีการขายของเนี่ยเห็นปะ นะฮะใครที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้คือแบบ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าสายฟาร์มสายฟรีสายยิงเนี่ยสนุกกันทุกคนนะครับผมโอเคไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย